สวัสดีค่ะ กฤษอนงค์สุวรรณวงศ์นะคะ ผู้ก่อตั้งองค์การต่อต้านแชร์ลูกโซ่ค่ะ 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 แชร์ลูกโซ่ สวัสดีค่ะ กฤษอนงค์สุวรรณวงศ์นะคะ ผู้ก่อตั้งองค์การต่อต้านแชร์ลูกโซ่ค่ะ แชร์ลูกโซ่